ท้ายใครอยากจะบอกครับ สมมติมีเพื่อนๆอายุเท่าๆกับเรา กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้ามีเวลาเราลองบวชเณรกันดูดีไหมมีใครอยากจะตอบได้บ้างอ้าวเรนเจอร์ก่อน
ถ้าเกิด
จะแนะนำเพื่อนว่าไงครับ
ก็จะชวนเพื่อนบอกว่า ไปบวชอ่ะมันไม่เหมือนกับอยู่ที่โรงเรียน เพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนมันจะเป็นแต่วิชาการวิชาการความรู้นอกตัวเราก็หาเองได้
ครับ ครับ
แต่วิชาชีวิตก็หาได้เฉพาะการบวชนะครับ
ต้องบวชเท่านั้นจึงรู้
ก็ต้องไปบวชถึงจะรู้ครับ
ครับ
ได้ความรู้เยอะครับ
ครับมีใครอีกไหมครับอ่ะเฮ็ด
ก็อยากชักชวนว่าถ้าแบบว่า สมมุติถ้าเราเคยชินกับเทคโนโลยีอะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้เราติดเป็นนิสัยแชท Facebook ไฮไฟอะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่นี่ไม่ต้องเด็กกับผู้ใหญ่ก็เป็นเยอะ
แบบว่าต้องเรียนรู้ถึงความลำบากให้มากที่สุดอะครับ เพื่อจะได้เอาไปใช้ชีวิตครับ
เข้าใจมัน ครับ
ก็อยากให้เขามาลองบวชกันดูครับเพราะว่า เราจะได้เห็นถึงความทุกข์ของการเป็นพระหรือสามเณรเนี่ยนะครับ
ได้รู้จักความทุกข์บ้าง
แล้วก็จะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเป็นครับ
ครับได้ครับน้องยู
ก็อยากแนะนำเพื่อนว่าการที่เรามาบวชแตกต่างกับที่เราอยู่ชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันเราก็จะเล่นเกมพอมาบวชเราก็ได้ฝึกธรรมะไปใน
ฝึกธรรมะ
ตัวด้วยครับ
ต่างจากชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ
เอิร์ธ
ก็อยากชวนเพื่อนว่าข้าวแต่ละเม็ดเราไม่รู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้เป็นชาวนาครับ ก็อยากให้รู้ว่าคุณค่าของข้าวชาวนากว่าจะได้มาแต่ละเม็ดมันยากครับ
โซดา
ก็อยากจะลองให้เพื่อนๆที่ติดเกมอยู่ตอนนี้จนไม่สนใจพ่อแม่ อยากให้ลองที่จะมารู้จักกับตัวเองมาก รู้จักว่าเราควรที่จะมีความกตัญญูและสนใจพ่อแม่มากขึ้น
นอกจากสมาธิไปอยู่ที่เกมแล้วควรจะเอาสมาธิมาอยู่ที่ตัวเองได้รู้จักตัวเองนะครับแพลน
ใช่
ก็อยากบอกถึงคนที่เป็นสมาธิสั้นครับว่าการเป็นสมาธิสั้นน่ะ เราไม่ต้องกินยาก็ได้ แค่เราฝึกสมาธิโดยการนั่งสมาธิก็คือเป็นยาแล้วครับ
ก็ แก้ไขได้ นะครับเวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชม
อ้าว
น่าเสียดายจริงๆที่เวลาของเราได้หมดลงแล้ว อ้าวแต่จะเจียดให้อีกนิดหน่อยเอา มีอะไรจะแนะนำคนที่เขาจะบวชครับ
ต่อไปเป็นภาพยนตร์ครับ
ต่อไปเป็นภาพยนตร์
ผมอยากดูภาพยนตร์
ต่อไปเป็นภาพยนตร์ถูกต้องของเด็กแล้วนะครับ
อะไรคนเต้นใจสักอย่าง
เรามีภาพยนตร์สั้นเรื่องเมื่อหัวใจยังเต้นตอนความสุขให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อจากช่วงนี้เลยนะครับพุทธศาสนาจะเกิดประโยชน์ถ้าเรานำพุทธศาสนามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตถ้าเรารู้จักแล้วก็มองผ่านแล้วก็ผ่านไปแล้วก็รู้ว่ามีอยู่แต่ไม่ได้เคยใช้ชีวิตได้สัมผัสได้เรียนรู้จริงจังก็ไม่ได้รับประโยชน์เด็กเหล่านี้เป็นตัวอย่างของประโยชน์ที่เราได้เห็นอย่างแท้จริงขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้เราจะไปดูภาพยนตร์สั้นเมื่อหัวใจยังเต้นตอนความสุขกันครับ
ความสุขในชีวิตนะ
ความสุขเหรอคะ
ความสุขหรือความสูงความสุขความสุขอะว่าความสุขความสุขของหนูอะ
ไม่เตรียมหน่อยอะครับ
ช้อปปิ้งมั้งคะเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้พักผ่อนไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ความสุข
มีความสุขที่ได้แต่งตัวสวยๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
อันนี้ความสุขชอบช้อปปิ้ง
กินเที่ยวค่ะ
แล้วกินเที่ยวหัวเราะสนุกสนานเงี้ยค่ะพี่
การได้ไป เดินห้างซื้อของที่ตัวเองชอบค่ะ
ไปตีแบดด้วยกันค่ะ ก็คือจะมีเพื่อนใหม่ๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ชอบหนุ่มเยอะ
มีหนุ่มๆเยอะแล้วก็มีแบบเพื่อนใหม่เพราะว่าเวลาบางทีจะมีตีบุฟเฟ่ด้วยอะค่ะ
คงได้ทำตามใจตัวเองโดยที่ ไม่หนักหัวใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ตังค์ของพี่การใช้ชีวิตอะ ครับ น่าจะเป็น การใช้ชีวิตที่แบบประมาณว่าไลฟ์สไตล์อะพี่พอเข้าใจปะ
ก็คือการแบบ ได้นั่งอยู่ร้านกาแฟนั่งอ่านหนังสือชิลๆในวันที่ไม่ค่อยเร่งรีบเท่าไหร่
ความสุขของผมก็คือได้เลี้ยงสัตว์ครับ ผมมีแมวอยู่ตัวเดียวครับชื่อเกมมารินครับ ตัวอ้วนมากเลยครับกินปลาทูวันละ 5-6 ตัวครับ นี่คือความสุขของผมครับ
ก็เห็นต้นไม้ ก็ชอบมีความสุขเห็นต้นไม้ที่สวนลุมเนี้ยต้นใหญ่เป็นต้นก้ามปูเนี่ยสวย
ความสุขของหนูอ่ะ หนูชอบฟังเพลงร็อกหนูชอบดนตรีร็อกทุกอย่างที่เป็นร็อก หนูชอบหมดบนโลกนี้แล้วหนูแอบสักนะนิดนึง ของเราใช่แล้วก็ ไม่มีอะไรมากค่ะหนูชอบคือ แค่นี้แหละพี่ร็อกมันทำให้หนูมีความสุข แค่นั้น
ก็คือความสงบว่าลูก ทำจิตให้สงบไม่วุ่นวายกับเรื่อง กิเลสต่างๆโลภะโทสะโมหะทั้งหลายลูก
ไม่ต้องโลภไม่ต้องโกรธไม่ต้องหลง อยู่ในภาวะที่ปกติของมนุษย์ธรรมดาสบาย ขึ้นสวรรค์นิพพาน
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราไม่รู้สึกวุ่นวาย นะฮะคือนั่นคือความสงบของเรา และเป็นความสุขแล้ว ครับ
หนูก็อยู่กับครอบครัวเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็บ้าๆบอๆไปวันๆก็สนุกแหละ
ความสุขของผมก็คือความสุขที่ ได้ใช้ทุกวันอย่างมีความหมายได้ใช้ทำมาตื่นขึ้นมาทำงาน fulfill ความรับผิดชอบหน้าที่แล้วก็มีรายได้กลับไปจุนเจือเพื่อนฝูงครอบครัวมีเวลาให้กับคนที่รักแล้วก็ เหมือนให้ความกตัญญูกับพ่อแม่แล้วก็ตอบแทนเขาที่เขาเลี้ยงมา
ก็เอาใกล้ตัวเลยนะคะก็มีลูกค่ะท้องแรกก็ดีใจก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ จะพยายามเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดอะค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อกี้เพิ่งหัวเราะกับคุณหมอค่ะพอดี <laughs> คุณหมอโทรมาเลื่อนนัดผ่าคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลูกผู้ชายคนแรกด้วยค่ะก็มีความสุขอะค่ะที่มีเขา ค่ะ
การได้อยู่กับลูกสาว ทุกครั้งที่เห็นเขายิ้ม เหนื่อยแค่ไหนก็จะแบบว่าเอ้ยมีความสุขมากค่ะ
ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
หัวเราะกับลูกครับ แค่ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเจอหน้ากัน พ่อให้กันดมก็หัวเราะแล้วครับ
ความสุขหนูคือได้รักใครสักคนหนึ่งค่ะ และรักเขามากที่สุดจะมีความสุขที่สุดในโลกเลยค่ะ
แค่เราได้อยู่กับคนที่เรารักมันก็มีความสุขแล้ว
หนูไม่ต้องการอะไรมากหนูแค่อยู่กับคนที่เรารักไปทุกวันอย่างนี้หนูก็พอแล้วแค่นี้หนูไม่ต้องการอะไร
ก็ได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักได้ไปในที่ที่เราอยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือการที่เรายิ้มให้คนคนหนึ่งแล้วเขาก็ยิ้มกลับมาหาเราอย่างเงี้ย
ความสุขนะครับ การได้ทำให้คนอื่นมีความสุขครับ
หัวใจยังเต้น ร้อนหรือเย็นต้องผ่านเส้นทางที่ร้าวราน ผ่านแดดลมฝนหมุนเวียนวุ่นวาย หัวใจยังเต้น ย้ำเตือนบางสิ่ง ให้เข้าใจ ชีวิตต้องเริ่มใหม่ ผ่านพ้นและเดินต่อไปอย่างรู้ตัว
ผมมีคลิปอยู่2คลิปที่อยากให้ดูเป็นคลิปของนักวิ่ง2คนซึ่งเล่นในกติกาคนอื่นแต่เขากำหนดเกมตัวเองขึ้นมา
ซ่อนอยู่ในนั้น
ใช่ครับ
ก่อนจะไปพบกันในช่วงหน้าเรามาร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับคำถามประจำสัปดาห์นี้คือน้องทั้ง9บวชเป็นสามเณรกี่วันประกาศรายชื่อผู้โชคดีใน Facebook ของรายการในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนผู้โชคดีจะได้รับกิฟต์เซตจากแลคตาซอยมูลค่า 2,000 บาทต่อสัปดาห์ครับ
ว่าหัวใจยังเต้น